มาถึงช่วงของขอบสนามดิวิชั่น สอง ครับเมื่อวานนี้กับผลการแข่งขันของฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง นั้น ระหว่างสีหมอกครับที่บุกไปคว่ำราชพฤกษ์มาได้ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่บอกว่ามีการไม่คาดฝันเกิดขึ้น ระหว่างเกมการแข่งขันกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้กับฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ครับเป็นการแข่งขันในโซนตะวันตกครับเป็นการเจอกันของราชพฤกษ์เปิดเป้ารับการมาเยือนของสีหมอก เอฟซี เกมนี้เดิมพันกับการแย่งชิงพื้นที่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกครับประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจุดโทษครับของทีมเจ้าบ้านครับจากซามูเอลเอเบกาเป็นกองกลางชาวกาน่าครับแต่ว่าก่อนหมดครึ่งแรกครับก็ยิงแซงสองลูกรวดครับของสีหมอกจากสิริมงคลจิตบุญจงเหมาทั้งสองลูกนาที สามสิบสอง และ สามสิบหก จบครึ่งแรกครับสีหมอกบุกมานำม.ราชพฤกษ์อยู่ สองต่อหนึ่ง ครับ แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังครับปรากฏว่าทีมเยือนนั้นมาได้ประตูปิดท้ายจากฟรีคิกสุดสวยของมุซ่าอาเบกาครับจบเกมเป็นสีหมอกบุกมาเอาชนะม.ราชพฤกษ์สามต่อหนึ่งนะครับทำให้สีหมอกเก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า แต้มรั้งอันดับสองของโซนตะวันตกและเหลือการแข่งขันอีกสองนัดมีโอกาสสูงในการเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก่อนจบครึ่งแรกครับดูจังหวะนี้ครับ เป็นจังหวะกระแทกกันนะครับของอภิวัฒน์สมพานกองหลังและเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็ไปปะทะกับโกฝั่งตัวเองอย่างรุนแรงครับจังหวะนี้ครับปะทะกันแล้วก็เกิดอย่างนี้ครับ ถือว่าน็อกไปเลยนะครับตอนนี้ต้องนำตัวอภิวัฒน์ส่งโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้รายงานว่าอาการเบื้องต้นปลอดภัยแล้วรายงานบอกว่าจากโรงพยาบาลวิชัยเวชครับมีแผลบริเวณแก้มด้านขวาและที่ปากนะครับต้องเย็บถึง สิบห้า เข็มแต่ว่าผลการเอ็กซเรย์สมองนั้นเป็นข่าวดีครับไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นแต่ยังคงต้องอยู่เฝ้าติดตามอาการที่โรงพยาบาลอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงครับก็เอาใจช่วยนะครับอภิวัฒน์นั้นให้หายเร็วครับเพราะถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของโซนตะวันตกบอลดิวิชั่น สอง ด้วยนะครับ